แล้วออกแล้วมาแล้วครับออกแล้วริมซ้ายสุดโอ้โห ผู้การมาผู้การมาแล้วผู้การมาแล้วครับตอนนี้ผู้การหมายเลขสิบเอ็ดมาแล้วผู้การเปียก
โอ้โหออกหน้ามันเลยครับห้ามแซงด้วยถ้าแซงกูไม่ให้ถ้วยรางวัลเพราะกูเป็นคนจัด
ออกหน้า อ่าใช่ใช่
โอ้ยนั่งร้านเร็วช่วยหน่อย
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยด่วน
กู้ภัย
ผู้ภัยด่วนเลยครับผู้ภัย
โอ้โห กู้ภัยตรงนี้ไม่มีด้วย
เร็วเอาเปไปเลยเอาเปไปเลย เอาลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วไม่เป็นไรครับลุกขึ้นแล้ว
กู้ภัยตรง
ลุกขึ้นแล้วครับโอ้โหผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้โหดโอ้โหดูที่หมายเลขสิบเอ็ดครับผู้การเปียกบอก โดดหายไปครับ โดดข้ามแพ โดดร้านโดดโอ้โหโดดข้ามแพแปลว่าจะโดดข้ามนั่งร้านซะเนี่ย
เอาซะแล้ว
เอาซะแล้วเปียกซันจิโร่ของเรา
โอ้โห มาแล้วครับอันดับหนึ่งครับเบอร์สิบเอ็ดนี่เองครับพันตำรวจเอกพยุงศักดิ์นำวันผู้กับเปียกจากขอนแก่นครับ
ยาวมาโอ้
โอ
ย้
ย
โอ้ยโดดเลยนะครับโดดเลย
ตามด้วยตีน้อยกาฬสินธุ์ครับมาอันดับที่สอง
อ้าวเอาล้ม